ครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผมวันนี้ก็พามาชมรถสวยๆนะฮะ กับผู้ใหญ่นนท์ฮะบรรยายหรือว่าดีเจชานนท์นี่แหละ ตอนนี้ได้ เป็นผู้ใหญ่แล้วนะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube วันนี้พามาชมรถสวยๆนะกับทีมงานอู่แดงเช่นเคยครับผมเนี่ยฮะ อู่แดงทางภาคชุมพลบุรีครับผมคันนี้ก็จะเป็นคันสวยๆสีขาวนะฮะใครที่ชอบ ความ สะอาด สวยงาม นะครับ คันนี้เลยนะครับเดี๋ยวพามาชมกันนะฮะชมขอบนอกไปก่อนฮะ จะเป็นเมกาตอนเดียวครับคันนี้ ตอนนี้เพิ่งทำสีเสร็จนะฮะกำลังเก็บงานเตรียมพร้อมที่จะ มอบให้กับลูกค้านะฮะคันนี้ยังว่างครับผมยังโสดด้วยฮะ นี่ครับเก็บงานสีมาเรียบร้อย สวยงาม พร้อมจะออกสู่ท้องตลาดครับผมคันนี้ เจ โอ เจ็ด ซี ครับผม เครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ฮีโน่ ครับคันนี้ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงครับผม สายขาวฮะ เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนนะเดี๋ยวพาไปชมภายใน ตอนนี้เพิ่งทำสีเสร็จนะครับกำลังเก็บงานนะครับ เก็บงานเสร็จก็พร้อมที่จะส่งมอบให้กับ ลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจนะฮะคันนี้ยังว่างครับผม ยังไม่มีคนจองนะฮะ ยังโสดนะครับผมโสดซิงๆเลย ใครสนใจก็รีบมาจองครับผม เจ โอ เจ็ด ซี ครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรง ใครว่า เจ โอ เจ็ด ซี ไม่แรงนี่ผมใช้มาแล้วฮะ คันเหลืองฮะที่เคยซื้อไปฮะ ซื้อมาจากอูนี่แหละครับผม อูแดงนะฮะทางภาคชุมพลบุรีนะครับ หรือว่าท่านต้องการ รุ่นไหน จะเป็น ในส่วนของฮีโน่นะครับหรือจะเป็น อีซูซุครับผมหรือจะเป็นมิตซูบิชินะฮะก็ ใช้กันเยอะเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของฟูโซ่เนี่ยครับ ฟูโซ่นี่ก็ค่อนข้างที่จะมาแรงนะฮะ นี่ครับ ลายสวยครับคันนี้ หลากหลายสีนะครับขาวนะครับด้านบนก็จะ เป็นรูปของดราก้อนบอลนะนี่จะเป็นโงกุลนะ สวยงามนะครับ การเพ้นลายไม่ธรรมดานะ มืออาชีพนะครับผมในส่วนของสีเนี่ยฮะ อยากได้รถสวยๆนะครับมาที่นี่เลย สนใจแบบไหน ในส่วนของท่อครับผม จะเป็นท่อตัว S ยางยังไม่ได้เปลี่ยนให้ครับผม นี่ครับยาง ก็ก่อนที่ ลูกค้าจะมารับรถเราก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยฮะ แหนบนะครับแหนบ แหนบแท้แหนบนอกครับผม โอ้ คันนี้คัสซีเรียวๆเนี่ยน่าจะเป็นคัสซีนอกนะนะ คัสซีเรียวตูดนี่จะเป็นคัสซีนอกเลย เจ โอ เจ็ด ซี ครับผม ห้าสูบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงนะฮะเครื่องนี้ก็โอเคครับผมไม่มีเยิ้มนะฮะ นี่ครับดูแล้วในฝา ปากออกท่อนี่ไม่มีเยิ้มเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวพาชมภายในจักหน่อยนะครับ โอ้โหเบาะสวยมากครับพี่น้อง นี่ครับ เบาะก็คือ เอ่อปี๊บครับผม <laughs> ตามสเต็ปครับ คือยังไม่ได้ใส่เบาะนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าจองแล้วก็นัดรับรถเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำรถไป ใส่เบาะให้นะครับขัดเงาแวบเลยนะฮะแล้วก็อะไรตกแต่งนะครับอาจจะมีเพิ่มเติมหรือว่า พี่น้องต้องการที่จะเสริมอะไรแต่งตัวไหนก็สามารถสั่งได้นะฮะที่นี่ก็พร้อมประกอบให้นะครับ อันนี้เก็บงานสีมาเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็รอที่จะประกอบนะครับคันนี้ยังโสดครับพี่น้อง นี่ฮะสภาพภายในก็อยู่ที่ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หลังจากทำความสะอาดเข้าไปนะครับก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮีโน่เมกาคันนี้ตอนเดียวครับผมยังว่างนะยังโสดนะครับให้ให้ดูภายในอีกสักรอบหนึ่ง นี่ครับ ไม่ธรรมดานะฮะระบบไฟด้านบน นี่ก็จะเป็น ตัวยกดัมครับผมกระบอกดัมฮะ นี่ ภายในตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ว่าพี่น้อง จองแล้วนะครับเราก็จะเก็บงานให้สวยงามกว่าเดิมครับผมคันนี้ตอนเดียวครับพี่น้อง เมกาตอนเดียว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงคันนี้ยังโสดครับผมราคาเปิดราคาที่เจ็ดสิบห้านะครับหรือว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้ครับผม ท่านใดสนใจนะครับอยากจะ มาดูมาชมนะครับก็สอบถามได้นะครับที่ อูแดงนะฮะทางพาดชุมพลบุรี เบอร์โทรนะครับอันนี้ผมถ่ายกับโทรศัพท์นะฮะอาจจะ ไม่มีเบอร์โทรนะ <laughs> เบอร์โทรเสียแดงอะไรเนาะนี่ลืม ก็ดูเราดูคลิปอื่นได้นะฮะก็มาดูมาชมกันได้ที่สี่แยกชุมพลบุรีนะฮะตรงทางพาดชุมพลบุรีนะฮะอู่แดงนี่ใหญ่มากครับผมอยู่ตรงมุมเลยฮะ อยู่ติดติดกับป้อมตำรวจนะฮะ และนี่คือ ฮีโน่เมกา jo เจ็ด ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงครับผม ตอนเดียวฮะท่านใดสนใจนะครับสายขาวคันนี้ยังโสดครับผมจองด่วนได้เลยฮะ หรือว่าจะ สอบถามมายังผมก็ได้ฮะกับ ผู้ใหญ่นนท์ฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หนึ่ง สาม หก หก แปด ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หนึ่ง สาม หก หก แปด นะฮะ สวยงามกันเลยทีเดียวคันนี้นะครับอย่างไรก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับกับช่อง YouTube น้องใหม่ฮะ ช่องหลักนี้จะเป็นช่องรถแห่เซิงอีสานนะครับอันนี้ก็ยามว่างนะฮะผมก็มาถ่าย คลิปถ่ายรถนะฮะรีวิวให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็ขออนุญาต จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สนใจก็มาดูมาชมกันได้นะครับชอบรุ่นไหนจัดไปเลยฮะที่อูแดงทางพาดชุมพลบุรีครับผมสวัสดีครับ